โรงเรียนวัดปลูกศรัทธากรุงเทพมหานคร ได้จัดพิธีทอดกฐินสัมฤทธิ์ณวัดปลูกศรัทธาเขตลาดกระบังกรุงเทพมหานคร โดยมีพระครูปลัดสุวัฒนวิสุทธิคุณ เจ้าอาวาสวัดปลูกศรัทธาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ซึ่งพิธีทอดกฐินสัมฤทธิ์ในครั้งนี้ จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้นักเรียน ได้มีโอกาสร่วมสืบทอดพระพุทธศาสนา ฝึกการเป็นผู้ให้ รู้จักการทำทานและการทำหน้าที่กัลยาณมิตร โดยมีเด็กหญิงนัชชา จัดรถ เป็นประธานกฐินสัมฤทธิ์เด็กดี V-Star ประจำปีพุทธศักราช 2568 ภายใต้การดูแลของคุณครูอัชราพร พรหมนอก ครูผู้ประสานงานโรงเรียน รวมทั้งท่านผู้อำนวยการโรงเรียน คณะครูโรงเรียนวัดปลูกศรัทธาเป็นผู้สนับสนุน ซึ่งพิธีกรรมดำเนินไปด้วยความสงบเรียบร้อยและศักดิ์สิทธิ์ โดยมีชาวบ้านพร้อมทั้งสาธุชน มาร่วมพิธีเต็มศาลา โดยเด็กดี V-Star ประธานกฐิน เป็นตัวแทนกล่าวคำถวายผ้ากฐิน ส่วนคณะครูนักเรียนและศรัทธาสาธุชน ก็ได้ร่วมถวายจตุปัจจัยแด่คณะสงฆ์ สำหรับกิจกรรมทอดกฐิน เป็นบุญใหญ่ที่ทำได้เพียงปีละครั้ง การที่เยาวชนได้มีส่วนร่วมในบุญในครั้งนี้ตั้งแต่ยังเยาว์วัย นับเป็นการปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความดี ที่จะเติบโตเป็นคนดีมีศีลธรรม เป็นกำลังสำคัญของพระพุทธศาสนาในอนาคต และที่สำคัญเป็นงานบุญที่รวมใจ บ้าน วัด และโรงเรียน หรือบวร กิจกรรมนี้ได้เกิดขึ้นทั่วประเทศไทย ภายใต้โครงการกฐินสัมฤทธิ์เด็กดี V-Star และเป็นหนึ่งในโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย 30,000 วัด โดยคณะศิษยานุศิษย์บูชาธรรม 81 ปีหลวงพ่อธรรมชโย